ว่าไงหนู ขับไปปะไม่ขับใช่ไหม
บอกครับผม
ขอเช็คหน่อย ไม่ขับ เออไม่ขับไม่ขับ เอาไม่เอาไอ้นี่ออกอ่ะชมพูชมพู
ไม่ใช่เราถ่ายเลย
ฮะ
ผูกไว้เลย
ชมพูชมพู สีฟ้าเลยจริงๆต้องเป็นสีออกสีเนื้อหน่อยนะ ติดใส่คอนะ
นี่ก่อน เอาแล้วเริ่มมีเสียงละเริ่มมีเสียง แป๊บนึง เดี๋ยวก็เอาลงเลย
เอาลงเอาลง
อะไรวะ
ตกมันไม่ได้ อ่ะโอเคค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ
นี่
ครับ พี่เสียงว่าอะไรกัน
ปอบเท้าก็มีใส่ไหม
ฮะ
เท้า
เดี๋ยวก่อน
เท้าใช้ได้ผมว่า
แต่ยังไงมันต้องใส่สองอันเพราะว่ามันต้องเอาไว้ไปเดินไปกับแม่มัน
เท้าไม่ค่อยมีปัญหาเท้าใส่ได้ผมคอเนี่ย ไม่ได้ครับเท้าไม่ใส่ได้
แต่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะไม่เป็นไรค่อยๆฝึกเอา
ครับ มานี่มา นี่
ใส่คอเนาะ แล้วก็ วันจันทร์ก็ได้ค่อยใส่สายขา ค่อยๆอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์น่าจะคุ้นอยู่
มีจะเจ็ดลูกเยอะไหมหมอ
ไม่เยอะ ผมว่าหวีหนึ่งเนี่ยโอเคอยู่นะหวีหนึ่งต่อวันเพราะว่าหวีหนึ่งมันตกประมาณครึ่งกิโล ไอ้เจ้าตัวนี้มัน300 โล300 โลก็ประมาณ ได้ประมาณ